จริงๆอ่ะคุณมีเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่แบบ
เยอะมาก
เป็นเป็นแรงบันดาลใจและอยากจะพูดให้เอ่อทั้งผู้ปกครองแล้วก็เอ่อศิษย์เก่าฟังว่าไอ้สิ่งที่พวกเราอ่ะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยแล้วก็อยู่ที่ครูที่ปรึกษา
อืม นี่
ใช
ตอนเนี้ยสิ่งที่ผมเป็นห่วงคือโค้ชตบมือซึ่งมันเคยชื่อเสียงมันตลอดแม่งหาย
่ หายไปแล้วเอ็มพี
เพราะว่าเด็กมันไม่รู้
อืม
ไม่เข้าใจ
เรื่อง ผมก็บอกพอดีลูกผมก็มันก็อยู่ในกลุ่มเชียร์เมื่อก่อนมันก็เสียดายมันไม่ได้ทำไงมันเพราะมัน
อืม
คือ
เป็นเรื่องโควิด
คือจริงๆมันก็ไม่ใช่ความผิดของเด็กนะคะมันก็เป็นเรื่องที่แบบเหมือนกับ
มันขาดช่วงอ่ะ
โอกาสอะโอกาสในการที่จะรู้จักรุ่นพี่โอกาสในการที่จะมีที่ปรึกษาที่จะเข้าใจซึ่งซึ่งมันเป็นอย่างนี้เกือบทุกเรื่องก็เราสามารถที่จะฟื้นฟูได้แล้วก็สามารถที่จะทำให้เอ่อชิ้นงานที่อดีตที่พี่ๆเขาประสบความสำเร็จเพราะว่าแต่ละคนก็ยังมีชีวิตอยู่
อืม อืม อ่า
แล้วเขาก็สามารถที่จะแบบเขาอยากทอดถ่ายทอดไงแต่เขาขาดโอกาสไงว่าเอ๊ะเราจะเข้ามาช่วยน้องยังไงหรือเราจะเข้ามาช่วยลูกศิษย์ยังไงเราจะเข้ามาช่วยเหลือ
อืม
หรือน้องจะต้องการไหมบางทีบางทีเข้าไปน้องเขาไม่เอาก็มีนะ
โรงเรียนยังไง อ่า ใช่ใช่
ไม่เอาพี่โอ้โห
อ่า
ใช่
หน้าแตกกันมาหลายคน
ก็ก็คือก็คือคำว่าไม่เอาในที่นี้เนี่ยเพราะบางทีเขาไม่เข้าใจว่าเออจะเข้ามาทำไม
อืม
แล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วจะมีผลดียังไงอันนี้ก็ต้องสร้างแรงศรัทธาและแรงศรัทธาก็จะต้องเกิดตัวเชื่อมระหว่างเออโรงเรียนกับพี่หรือเลือกพี่ที่ถูกต้องเลือกครูที่ประสบความสำเร็จจริง
ใช่
อืม
เพราะถ้าเกิดสมมติว่าเออได้ที่แบบพอรู้อะพอรู้มามันก็ไม่ได้ไปเกิดผลดีกับงานเท่าไหร่มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาว่าเออพอเข้ามาแล้วก็ไม่ได้สมใจอย่างที่แบบโฆษณาไว้น้องๆก็ลดศรัทธาลงไปเรื่อยๆเอาไหนมันควรจะได้อย่างนี้แล้วมันไม่ได้อย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่ทำงานจริงๆอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าวิธีมองนึกออกไหมฮะวิธีวิธีเรามองอ่ะมันต้องมี vision ในการมองทุกเรื่องแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยคนที่จะเป็นผู้ประสานตรงนั้นน่ะสำคัญที่สุดถ้าถ้าเราได้คนจริงอ่ะรับรองทุกเรื่องมันสำเร็จเนาะอืมมันไม่มีอะไรที่ยาก
ใช่ ก็ช่วงนั้นเนี่ยที่ผมชอบอันหนึ่งคือเรื่องอบรมกลุ่มผู้นำนักเรียน
อ่า
อาจารย์วีระกับอาจารย์อ้อยนี่
อ่า
คือคนบุกเบิกเรื่องพวกนี้
กลุ่มนำ
กลุ่มนำแล้วพวกผมก็แบบดึงพวกชุมนุมต่างๆเข้ามาอบรมเด็กมันได้ความรู้เยอะแล้วเด็กมันได้กิจกรรมได้รู้ว่าการทำกิจกรรมการทำงานเป็นทีม
เขียนแผน
เขียนแผนการทำงานทีม
เขียนโครงการ
สนุกมาก
อ่า
ตอนนั้นผมจะได้ตอนที่รุ่นผมไปประธานนักเรียนแล้วให้
ก็ต้องรื้อรื้อมาทำใหม่
ต้องรื้อมาทำ
อันนี้อันนี้เป็นตอนนั้นเป็นนโยบายของอาจารย์สำเริญ
อ่า
อ่าแล้วก็อาจารย์วีระเป็นฝ่ายกิจกรรม
ใช่
อ่าแล้วครูอ้อยก็จะเป็นมือในการทำงาน
อืม
แล้วก็จะมีอาจารย์รัชนีอาจารย์พันนี ครูระดับม หก ทุกคน
ใช่
คุณครูระดับม หก ทุกคนลง
ลง
อาจารย์สมจิต อาจารย์ ภกาวดีใช่ไหมอาจารย์มาลีอาจารย์เอ่อผู้ใหญ่ทุกคนมาหมด
อ่า
มาตักข้าวให้เด็กๆ
โหแต่สนุก
อืม
เพราะฉะนั้น
มากตอนนั้นไปที่พาณิชย์ราชดำเนินไอ้ที่หัวหิน
อ่า ก็จะมีเอ่อกรรมการคณะกรรมการนักเรียน
อ่าชุมนุม
หัวหน้าห้องทุกห้อง
ใช่
แล้วก็เด็กหัวหน้าชุมนุมทุกชุมนุม
ประธานชุมนุมเลขา
ประธานชุมนุมเลขานุการเพราะฉะนั้นมันมันเป็นการสร้างองค์ความรู้ที่ทำให้เด็ก ทั้งโรงเรียนที่เป็นระดับ leadership อ่ะ เป็น leader เขาจะเอาความสามารถตรงนั้นมาเจอกันแล้วมาคุยกันแล้วก็เขาจะมีกิจกรรมประเภทแบบเหมือน ทักษะให้ให้ปฏิบัติ
ใช่
แล้วก็ใช้เป็นเกมแต่มันจะสรุปลงด้วยว่าคุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ใช่
ไม่มีการเลคเชอร์
และอาจารย์ก็เชิญวิทยากรดังๆมาเยอะมาก แต่ชอบมาก
เออน่าทำน่าทำน่าทำ
น่าทำ ผมว่าอยากยังอยากให้กลับมาทำเลย
พูดถึงเชียร์เนี่ยโค้ชตบมือเอ้ยพี่ต้อยยังอยู่นะ
ใช่
พี่ต้อยเรายังอยู่นะ
ต้องต้องให้พี่ต้อยเข้ามาเข้ามาด่า
ไม่แกแกยังอยู่นะ
ให้แกมาด่า พวกมึงแม่ง
ออกเถอะอย่าออก ต้องตัดต่อเดี๋ยวพี่ต้อยเสียใจ แต่เคยเคยพูดว่าเออเรา คือคือคนที่ดึงเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยคืออาจารย์อ้อย
อืม
พอรู้ปั๊บเราก็ออกมาเผยแพร่ไง ว่าโค้ชตบมือเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงคือเรื่องงานเชียร์เนี่ยมันเป็นไฮไลท์ของโรงเรียน
ใช่
ใช่
เพราะว่างานเชียร์มันคือสปิริต มันคือคุณภาพทางด้านวิชาการการศึกษาทุกอย่างคุณธรรมทุกอย่าง
ของของนักเรียนนะ
ของนักเรียน
ก็
ใช่
สิเพราะอะไร
คืองาน create เลย
กลุ่มกลุ่มกลุ่ม
ใช่
create มันก็คือสมองที่เด็กกลุ่มนี้จะคิด
อืม
ทำอะไรเพื่อให้มันเกิดความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีเทคนิคในการทำงานมันไปรวมกับชุมนุมเทคนิคด้วยสมัยก่อนใช่ไหม
อืม อืม ใช่
ทำงานด้วยกันได้
ชุมนุมอาร์ตอีก
อ่าชุมนุมอาร์ต
เดี๋ยวมันจะช่วยกัน
แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำยังไงคุณจะคุมเด็ก
ทั้งหมดพันกว่าคน
ทั้งหมดอ่ะพันกว่าคนให้อยู่ใน แนวเดียวกัน
อืม
ศิลปะที่ออกมาเด็กพวกนี้ก็ไปได้ถาปัดไปเรียนอะไรที่มันประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้น
อืม
ต้องบอกว่าสวนกุหลาบที่เติบโตขึ้นมาได้เนี่ยเพราะเด็กทุกคนมีความภาคภูมิใจว่า ถ้าฉันได้ขึ้นแปลอักษรหนึ่งครั้งฉันเป็นสวนกุหลาบ
อืม
อืม
แล้วถ้าใครได้ขึ้นมากกว่านั้นน่ะคือสุภาพบุรุษสวนกุหลาบคือมันต้องมีความเสียสละคุณจะต้องนั่งกี่ชั่วโมง แล้วพี่ๆที่เขาดูแลเขาก็ต้องเต็มที่สวัสดิการก็เต็มที่เพราะฉะนั้นกว่าจะเกิด ผลงานพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเด็กต้องทำงานกันเป็นทีม
คืออันเนี้ยสอนการทำงานเป็นทีมจริงๆ
ที่สุด
เป็นปีบางบางหน่วยเตรียมงานเตรียมเป็นปีนะเตรียมเป็นปีแต่ว่างานมันเดียว
สุดๆแล้ว ใช้เวลาเป็นปีใช่ เออ
ใช่
เราก็รู้สึก happy แหละอย่างยิ่งตอนนั้นรุ่นผมทำผมไปมาโรงเรียนแล้วได้แชมป์ ซึ่งเป็นแชมป์ครั้งสุดท้ายแชมป์เดี่ยวอ่ะ
อืม
โอ้โหตอนนั้นโคตรดีใจเลยแบบวิ่งไล่แล้วก็ มีตีกันแล้วก็วิ่งเข้าไปผมกับอาจารย์โขอะวิ่งเข้าไปดึงเพื่อนๆออกมาจากร้านมิสเตอร์โดนัทอะยังจำได้เลยว่าเฮ้ย รีบไปรีบไปดึงออกมาโดนเทพล้อมอยู่แล้วก็เฮ้ยไปกับอาจารย์แล้วก็วิ่งเข้าไป
อันนี้ อันนี้ต้องตัดนะคะ
ไม่ มันสนุกสุดท้าย
ไปเลยไปเลยไปธรรมดา
คือชีวิตอันนี้อันนี้เราต้องเล่าถึงว่าอันนี้คือความเป็นชีวิตของวัยรุ่น
สุดท้าย อืม
แต่สุดท้ายแล้วเมื่อไปอยู่มหาลัย
มันก็คือเพื่อนกัน
เขา เขาจะกลายเป็นคนที่รักกันมากที่สุดในสี่โรงเรียนแล้วเขา
ใช่
ใช่ใช่
ก็ยังมองดูว่าเขาจะพึ่งพาอะไรต่อไปได้เพราะฉะนั้นการการทำงาน
เด็กเทพก็จะเป็นเพื่อนกับเรา
การทำงานเรื่องของกีฬาเนี่ยมันเริ่มต้นจากการมีปัญหาและผู้อำนวยการสี่โรงเรียนก็มาช่วยกันแก้ปัญหา แต่ปัญหานั้นมันมันก็คือเป็นเรื่องของวัย
อืม
พอวัยของเขาพอเข้ามหาลัยปั๊บเขาก็ไปเชื่อมโยงต่อเนื่องอีก
ใช่
ไอ้ความเป็นเอ่อคู่ต่อสู้หรือเอ่อการเอ่อเรียกร้องในการที่ใครจะมีความสำคัญกว่ากันเนี่ยมันกลายเป็นว่า ทำยังไงเราถึงจะรักกันแล้วช่วยกันเราก็จะไปเล่นกีฬาจตุรมิตรกัน
ใช่
ตามต่างจังหวัดก็ยังมีพวกนี้เป็นเครือข่าย พวกครูเหมือนกันนะเวลาที่จะไปไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็เป็นทีมไปพอทีมโรงเรียนจตุรมิตรเข้ามาก็บอกโอ้ยนี่ไงพวกเดียวกันมันไม่ใช่เฉพาะเด็กนะ
อืม อืม
พวกครูเขาเห็นเราใส่เสื้อชมพูฟ้าเขาก็จะวิ่งมาแล้วบอกโอ้ยนี่ฉันคริสเตียนบ้างฉันโน่นนี่บ้างมันมันเราเลยมีความรู้สึกว่าเออชีวิตของเออคนเป็นคนสวนกุหลาบเนี่ยมันอธิบายไม่ได้มันต้องเกิดจากสปิริตเอ่อที่ที่คุณต้องเข้าใจแล้วเราก็อยากจะถ่ายทอดเอ่อความรู้สึกอันนี้ให้น้องๆรุ่นใหม่ๆเอ่อที่เข้ามาเป็นคุณครูใหม่เนี่ย
อืม
ควรภูมิใจ แล้วก็อย่างน้อยก็เรียนรู้ที่จะแบบ เอ่อดำรงรักษาในบางสิ่งบางอย่างที่ยังเอ่อเป็นเรื่องของสปิริต นะแต่เรื่องวิชาการหรือเรื่องแนวทางในการที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมอะไรที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะถือว่าเป็นเรื่องปกติ ที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเอ่อพวกเราอ่ะทุกคนอ่ะเอ่อรัก สวนกุหลาบด้วยกันแต่อย่างอาจารย์สำโรงพูดว่าเราต้องรักด้วยการกระทำ
ไม่ใช่พูดปาก
เพราะเพราะเพราะฉะนั้นการกระทำของพวกเราคืออะไรเออเราคิดว่าทุกคนถึงเข้าใจอะว่าเออ ชุมนุมต่างๆคือการสร้างเด็กงานวิชาการคือการสร้างความก้าวหน้า แล้วก็สิ่งที่ทำให้พวกเราอยู่ด้วยกันได้ก็คือความรักและความสามัคคีระหว่างพี่น้องระหว่างรุ่นเอ่อรุ่นคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้ปกครองเครือข่ายแล้วก็ผู้บริหารที่จะต้องเข้าใจ องค์ความรู้เออตอนนี้ชมรมครูเก่าก็ไปเอ่อเปิดอบรม ให้กับน้องๆใหม่คุณครูใหม่ๆทุกโรงเรียนในสิบเอ็ดโรงที่ขอร้องมาเราก็จะไปทำให้เอ่อเมื่อเดือนที่แล้วไปทำให้สวนกุหลาบชลบุรีร้อยกว่าคนทั้งโรงเรียนแล้วก็อีกสองอาทิตย์จะไปทำให้สวนกุหลาบสระบุรี
สนนนอย่างสนนนล่าสุดเนี่ย
คือ
นอนเหนื่อย
คืออันนี้เราพูดว่า <laughs> มันเป็นนโยบายนะคะ
เดี๋ยว
เออมันเป็นนโยบาย
เนี่ยเรื่องกิจกรรมผมว่า
เดี๋ยวตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยเขาปิดไฟแล้วแล้วหน้าคุณจะแวบแวบเนี่ยหน้าคุณจะแวบแวบตามแสงเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยเราจะหาเวลาคุยกัน
เอาพี่ เดี๋ยวเราคุยกันอีกรอบหนึ่งหาเวลาคุยเพราะว่าอาจารย์มีเรื่องเยอะ
ทำเป็น ทำเป็นช็อตช็อตเป็นเรื่องเรื่องก็ดี
ก็คือ เนี่ยผมผมนึกเลยหนังสือพิมพ์พิมพ์สวน
เออ
เรื่องของเชียร์
ก็วันที่ปิดปิดทองบ้านครูไง
อ่าได้
แล้วก็สัมภาษณ์กันเลยปิดไฟสัมภาษณ์ไป
ครับ ครูไล่ยาวได้เลย
ประชาสัม ประชาสัมพันธ์ครั้งแรกในประเทศไทย
ใช่ ใช่
แล้วก็มีเด็กประชาสัมพันธ์กลุ่มแรก
มีประชาสัมพันธ์แล้วเด็กเป็นคนพูดอ่ะ สมัยก่อนอ่ะพวกผมอ่ะคัดเด็กๆมสามมสี่เด็กมันก็อยากมาพูดแล้วอาจารย์เปิดอบรมศิลปะการพูด
อืม อืม
นั่นแหละจากผมเนี่ยผมขี้อาย จนสุดท้ายอบรมเนี่ยโอเคกูหน้าด้านแล้วขึ้นเวทีได้หมดเลย
แต่พวกนี้เขาดีนะเขาจำได้ แต่ส่วนรายละเอียดเราจะจำไม่ได้เราจะได้แต่ concept แต่ว่าพวกนี้คือเขาได้ปฏิบัติไง
ใช่
แล้วก็น่าจะเรียกมาคุยกันคุณภูมิใจอะไรที่ได้ทำตรงนี้แล้วคุณประสบความสำเร็จตรงนี้เพราะอะไร
เออ
ครูกำลังอยากจะหารายได้เออไปสร้างโบสถ์ วัดป่านะคำ
ก็จะทำ
ครูจะอยากจะทำคำว่าที่นี่สวนกุหลาบเป็นวาไรตี้ อะไรเงี้ย เป็นทอล์กโชว์ก็ได้หรือเป็นอะไรก็ได้เป็นกิจกรรมอะไรก็ได้ที่แบบจะพูดว่าคนที่จะขึ้นพูดเนี่ยเราจะเลือกสรรมาจากบุคลากรที่แบบเหมือนเขาประสบความสำเร็จในเรื่องนี้จริงๆแล้วเขาอยากจะมาถ่ายทอดว่ามันจะถอดบทเรียนอย่างไร ให้ทั้งศิษย์เก่าที่เขามีลูกหรือคุณครูใหม่ที่เขาจะมีโอกาสมานั่งฟังแล้วเขากลับไปถ่ายทอดให้ลูกศิษย์เขาหรือเขาไปทำกิจกรรมอย่างหัวหน้าหมวดกิจกรรมหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เขาเก่งอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเขาจะมองเห็นไหมว่าการเก่งของเขานะวันนี้กับสิ่งที่เขาจะไปเอาอะไรที่มันพอจะเป็นเบื้องหลังของการทำงานและประสบความสำเร็จเอามาเชื่อม มันก็จะได้สองอย่าง มันก็จะไม่ทิ้งเรื่องของวัฒนธรรมองค์กร ซึ่งมันถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาวัฒนธรรมองค์กร กับเรื่องของวัฒนธรรมปัจจุบันพอเราเอาสองอย่างเข้ามามันจะไม่เหมือนที่อื่น ที่อื่นมันเริ่มจะเป็นแต่ปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบันเปลี่ยนไปตามวิธีการแต่ของเรามันมีอะไรที่ดีอยู่ เอาตรงนั้นอะมาเป็นฐานแล้วสร้างความภูมิใจให้เด็กเดินไปข้างหน้าถูกไหมคะอันนี้สำคัญที่สุด
เดี๋ยวเราจัดหาวันกัน
เดี๋ยวไว้เปิดหาวันอีกทีหนึ่งขอบคุณ
สาธุสาธุ
เอาละครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ได้ทานข้าวก่อน
บ๊ายบาย เก่งนะ
วันนี้เป็นงานมุทิตาจิตครับ ปี หกเจ็ด